สวัสดีครับผมโค้ชเอครับวันนี้ก็มาทำงานนอกสถานที่นะครับมาที่สำนักงานใหญ่ก็มีนัดกับพี่ท่านหนึ่งที่เขาทำออนไลน์ได้สักระยะหนึ่งแล้วก็วันนี้เดี๋ยวมาพูดคุยกับพี่ท่านนี้กันเลยครับพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อพี่ตู่นะคะ ปราณีสุทธิประภาค่ะ
โอเคพี่ตู่เมื่อก่อนก่อนที่จะมาทำออนไลน์เนี่ยทำอะไรมาก่อนครับ
แต่ก่อนเป็นพนักงานขายรถยนต์ค่ะ
เป็นพนักงานขายรถยนต์ทำขายรถยนต์อยู่ประมาณกี่ปีอ่ะ
นานมากประมาณ20 ปีได้ค่ะ
โอ้ขายรถ20 ปีแล้วทีนี้ทำไมถึงอยากมาทำออนไลน์
อยากแบบว่าทำงานอยู่ที่ไหนก็ได้ มีรายได้เกิดขึ้นมา แล้วก็ไปไหนอะไรยังไงกับชีวิตได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยที่ไม่ต้องไปทำที่ออฟฟิศหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อก็คือเบื่อขี้เกียจทำแบบว่าไม่อยากจะทำ
ตื่นเช้าแล้วก็ไปสแกนนิ้วไปทำที่บริษัทอะไรอย่างเงี้ยคือทำที่ไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยมีไหมงานแบบนี้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อ ก็เลยหันมาทำออนไลน์มาทำออนไลน์ขึ้นนานนานเท่าไหร่มาทำออนไลน์กินนานเท่าไหร่ละ
โอ้ย 2 เดือนนี้เดือนที่สามค่ะอันเนี้ยเข้าเดือนที่สาม
อ๋อเข้าเดือนที่3แล้วเป็นไงบ้างผลลัพธ์จากการทำออนไลน์
ใช่ อื้อหือผลลัพธ์ดีมากเลยค่ะเพิ่งทำนะคะตอนแรกไม่รู้เรื่องอะไรเลยก็เนี่ยค่ะโค้ชดูแลทุกสิ่งอย่างเริ่มตั้งแต่จับมือทำพาทำเพจพาทำทุกอย่างเลยค่ะจนกระทั่งมียอดขายไม่คิดว่าตัวเองจะขายได้ด้วยนะคะเพราะว่า
มียอดขาย
30,000ค่ะตอนนี้
30,000 บาท
ใช่ค่ะ
แล้วกำไรจากการขายเท่าไหร่ครับ30,000 บาท
30,000 บาทกำไรก็ครึ่งหนึ่งค่ะ15,000 นี่ค่ะ
ประมาณ 15,000อันนี้เป็นเพียงการเริ่มต้นเนาะทีนี้
ใช่ค่ะ
ประทับใจอะไรกับการที่เราได้มาทำออนไลน์อะไรบ้างที่เราเป็นสิ่งที่เราประทับใจเลย
ประทับใจที่สุดก็คืออันที่หนึ่งเลยก็คือเราจะไปทำงานอยู่ที่ไหนไปโพสต์งานอยู่ที่ไหนไปทำอะไรยังไงอย่างเงี้ยเรื่องเวลาสำคัญที่สุดก็จะกลับบ้านหรือว่า อยู่บ้านนอกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถทำออนไลน์นี้ได้ค่ะ
โอเคอันเรื่องที่หนึ่งก็คือในเรื่องของ
เวลา
เวลาได้ถูกไหมครับอันที่สองครับ
ใช่ค่ะ อันที่สองคือมีความสุขมากค่ะ ทำงานไปด้วยแล้วมันก็มันไม่กดดันไม่เครียดมันมีลูกค้าเข้ามาได้คุยได้อะไรอย่างเงี้ย มันรู้สึกสนุกกับการทำงานนะคะและเรื่องที่สามก็คือเรื่องรายได้เราก็อยู่ครบเลยค่ะทุกวันนี้
ก็มีรายได้เกิดขึ้นเนาะมีความรู้เรื่องออนไลน์มาก่อนไหมครับ
โอ้โหไม่มีเลยค่ะคือไม่รู้ว่าจะทำยังไงมันถึงจะมีลูกค้าเข้ามาแล้วก็จะโพสต์ยังไงจะช่องทางไหนอะไรเงี้ยไม่รู้เลยจนกระทั่งมาเจอโค้ชเอเนี่ยค่ะ คือวางแผนให้ทุกอย่างเลยทำอะไรไม่เป็นไม่ต้องกังวลใจเลยค่ะแบบ
ขายออนไลน์กับที่เนี่ยลงทุนไหม
ไม่ได้ใช้เงินเลยสักกระบาทเพราะว่า
เป็นโซเชียลฟรี
ฟรีค่ะ
บริษัทก็มีสินค้าให้
support ให้ทุกอย่างเลยค่ะ
ไม่ต้องสต็อกสินค้า
ไม่ค่ะ
โอ้โหดีมากๆเลยนะครับสำหรับท่านใดอยากจะทำออนไลน์แต่หนึ่งไม่มีความรู้ไม่รู้จะขายยังไงไม่มีสินค้าขายนะครับแล้วก็ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง
ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงไม่
ก็ ยินดีครับ
ใช่ค่ะนี่ค่ะติดต่อโค้ชเอเลยสุดยอดจริงๆเลยค่ะแบบจับมือทำ
สรุปอย่างนี้ครับคือท่านใดที่อยากจะสนใจเรื่องออนไลน์อยากจะทำออนไลน์แต่ไม่รู้ขายอะไรนะครับไม่มีสินค้าขายแล้วก็ไม่มีเงินทุนที่จะลงทุนสต็อกของสต็อกสินค้า มีสินค้าให้ขายอยากจะขายออนไลน์ก็มีสินค้าให้ขายมีคอร์สพาลุยพาทำนะครับ มีคลิปวิดีโอให้มีรูปภาพให้แล้วก็พาสอนว่าขายช่องทางไหนบ้าง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Line TikTok นะครับหรือว่าจะเป็นช่อง YouTube อันนี้คือเราพาทำหมดเลยนะครับถ้าไหนที่สนใจก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ครับคลิปนี้มีประโยชน์นะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้ก็เดี๋ยวจะมีสาระดีๆความรู้ดีๆมาฝากแล้วก็นี่เป็นตัวอย่างไอ้คนใหม่ที่แบบว่ามาครั้งแรกก็คือแบบว่าไม่เป็นออนไลน์มาก่อนเลย
การันตีเลยค่ะมาเรียนกับโค้ชเอรับรองทำได้ทุกคนค่ะ
นะครับไม่เป็นออนไลน์มาก่อน โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ตู่มากครับสวัสดีครับขอให้ปังๆรวยๆนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะโค้ชสาธุค่ะโค้ช